โอ้โหเก็บปืนเร็ว
เฮ้ย ปืนปืน
มึงยิงมัน
ใครมี
ตายสอง
เออเออ
ชุบนะครับ
เออ
อ้าว มีคน
โอ้ยเหี้ย
คือ
ไอ้เหี้ยแล้วมีปืนข้างหลังกันนะไม่ไม่ไม่มีใครเก็บปืนเลย
มันยิง
คือว่าจะบอกว่า
แล้ว
อะไร
ถ้ายิงกันไม่ตายนี่คือเราตายห่า
ตาย
ยา
เลยเด้อ
หมดที
ผมไปอ่ะ โอ้โหเท
ไปแล้วเหมือนแกกันนะเจอกันข้างล่าง
ไปนะกูเหลือสองนัดกูไม่เหลือเฮียอะไรแล้วนะไปละ
ไป
เปิดแล้วเหมือนกัน
ไปละเลือดไหลด้วยกู
ไปเมืองแก๊ส
กูใช้สเต็ปจุกเป็นแค่จุก
ไอ้ ใครไม่มียาไม่ดิ อันนี้มานี่มียากระปุกหนึ่ง
ให้ไป ไอ้เหี้ยเข้าเมืองแก๊สวงไม่เคยเป็นใจสักครั้งหนึ่ง
เอ้า แม่งกดปั๊มยาเพื่อนไม่ได้โคตร
ไหว
มึงมึงทิ้งมาดิโอ้โหแทนที่จะทิ้งกูก็รอต้องนาน
กระจอกเลย เหี้ย ปกติมันปั๊มเพื่อนได้ไงยา
ไหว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 
หวยหวย
เราต้องให้กำลังใจตัวเองอยู่วะไหวไหวไหว
แทน
หวยเนี่ยนะ
คุยอะไรวะเนี่ย
เราอาจจะเจอสไนในนี้ก็ได้เว้ย
แต่ตั้งแต่เข้ามาทุกครั้งกูไม่เคยเจอเลย
โอ้เจอเฮฟวี่เว้ย
กูจุ๊บแล้วของกู
กูเห็นละกูเห็นละกูจอง
เย็ดเย็ดเย็ด
เด็กเหี้ย
อย่านะกูกูหมวกแก๊สเอาดิกูกูคุบบทเอาดิเอาเอาดิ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 อ่ะอ่ะอ่ะเอาดิ
เอากูเหลืออันนึงเอาดิ
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งยิงเพื่อนไม่ได้ด้วยแต่เอ้ย
เอาดิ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 อ่ะมึงพูดไม่เดียวกูได้บอล
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยส่งมาด้วย
เออ
เฮ้ยซอมบี้วะ
ไอ้เหี้ยจริงๆเลยมึง
อยากได้มึงเข้ามาเอากันเองอ่ะกูทิ้งไว้ให้
ไอ้กูขอเป็นเด็ดเลือดกูไหล
เร็วไหม
เร็ว
กูมันอย่างนี้อยู่แล้ว นั่นไอสัตว์ขโมยยาต่อหน้ากูเลยบอล
มึงยังจะถามอีกเหรอ ปาด ปาดโค้งๆอ่ะโธ่เคยได้ยินป่ะ
ฮะ
ปาดโค้งๆอ่ะ
มันเจอรากของคมคม ไอ้บอลมาไอ้นี่ดิกอเล็ก
เดี๋ยวกูไปเอาแป๊บนึง
นี่ข้างหลังนี้
อ๋อโอเคด้านหลังแค่แค่ได้
เข้าไปเอาเออ
ที่เป็นสองสี่เก้าคนอ่ะ
จอมหัวนะตายเลย
ไปแล้วเราหลอกมันครับเราจะไปฟาร์ม ป่าหรอบอลตอนกูฟาร์มหมดแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ใส่หมวกเอ้าไม่ใส่หมวกอ่ะพี่
ไม่มีเหี้ยอะไร
ไอเด็ก
ไม่เอาหมวกแก๊สไม่ใส่อ่ะ
ไหนเอาดิ
เดินตัวเปล่าเลย
เนี่ยมึงอะเด็กเหี้ย
ไหนก๊อตเอาดิ
เออ ถ้ากูจะฟาร์มอ่ะบอล
ก๊อตอยู่ไหน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมึงนะ
ไปเอากับพี่ทูดิหมวกแก๊สอ่ะ
มึงนี่มึงนี่หลายรอบแล้วมึงนี่แหละ
ไหนไหนไหนดูของ
หมดแกก็ drop อยู่ตรงไอ้บอล
หมวกแก๊ส ด้านหน้าไงทางเข้าด้านหน้า
โอ้โหไม่ทันละกูไปออกข้างนอกแล้วกูจะตาย
เออวิ่งออกไปด้านนอกก่อนไป
ไอ้บอลมึงเก็บไปหมดเลยหมวกแกเนี่ย
กูเก็บมันคุยเหอะ
อย่ามึงอย่า มึงอย่ามาขี้ตัวเบเบ
มึงอะเป็นคนเก็บมึงอย่ามาคิดตัวเหี้ยเลย
มึงอย่ามาอย่ามาขี้เตอะเบเบ
เดี๋ยวไปรอเมืองข้างหน้านะ
โอเค
ตายบอกว่าเหี้ย ตายหรอ
กูยังไม่มีปืนดีเลย
นี่ไงปืนนี้แหละเล่นปืนนี้กันทั้งเกมมาล่ะ
อืม
เอาปืนนี้ไปเล่นกันมาล่ะไปดักไอ้ตึกอ่ะ เฮ้ยกูว่าได้นะกูว่าได้ห้าร้อยนัดเดี๋ยวไปแบ่งเดี๋ยวไปแบ่งเพื่อน เฮ้ยร้อยนัดร้อยนัดในตึกเดียว
ไปดิ
เดี๋ยวสองคนนั้นเดี๋ยวเอาไปให้คนละกระบอก
ผมมีแล้วไอ้สองอยู่สองนัดสองแม็กอะ
ไอ้จ๊อบมีอะไรใช่ไหมกระบอกหนึ่ง
มีแล้วมีแล้ว
ใครยังไม่มีบงยังไม่มี
เออ ครับ
มันต้องเล่นใกล้ๆไว้ปืนเนี้ยกูว่าได้คอนเทนต์แล้วเว้ยปืนนี้แหละ
เออ
หมา ใครไปเมืองไหนนั่นน่ะระวัง ไปคนเดียวกัน ว่าเรียบร้อย ใช่ไหม เรียบร้อย
มันมีเจ้าถิ่น
เยอะ
เจ้าถิ่นเยอะ
มันไม่ได้ดิเดี๋ยวนี้คนมันเยอะในเกมอะรอบนึง
ใช่
มันมีทุกที่
นี่ขึ้นเขาแล้วปะ
ไปไปไป
วงแม่ง กี่ตัวตรงนั้นอะ
เห็นตัวเดียวเอง
ไปไม่ทันแล้วนะ
เห็นตัวเดียว
กี่ตัวนะ
แม่งไม่มีกระเป๋าให้เลย โคตรแย่
กระเป๋าเหรอ นี่ไง
ตู้รถตู้นะเอ้ยรถพยาบาล
เอากระเป๋านี่เอา ใครเอากระเป๋า
ได้แล้วได้แล้ว
แมว ไปดิ
ไปขึ้นเขา
มา ร้อยนัดยิงลากเลย
วีคอมแพคมีอยู่สามแม็ก
บอไซก้าขึ้นเขาถูกติดกล้องเรียบร้อย
ไม่ครับเมื่อกี้ผมเจออยู่สามสี่กระบอกไม่ได้เก็บมา
ไอ้เกียนนะ
กลัวไม่ได้เยี่ยมเล่นระยะประชิด
ระยะใกล้แม่งก๊อต
เออ รอแม่งเดินเข้ามาหาแล้วยิงพร้อมกันนะ
ทูเราไม่มีของ ไปลงทางทางเมืองอะทางตึกอะ
คิดว่าธงมันจะไปไหน
เราเข้าทางเดียวเราเข้าได้ทางเข้าทางตึกอ่ะ
อันนี้แล้วก็เอาปืนร้อยนัดไปเล่นตึกใช่ไหม
ปืนดีๆกูไม่มีอ่ะ เออ
ค่ะ
นี่มาเอาแม็กร้อยนัดบอล
แม็กร้อยนัดผมมีอยู่สองผมพอแล้วผมมีนี่อะไรนะไอ้ทอมมี่ก็
มา ไป
ทอมมี่ผมมีอยู่ห้าแม็ก
มากูการหมดเลยสี่ร้อยนัดเนี่ย กูการตั้งแต่มันไม่ออกประตูอะ กูการรอเลย
อืม airdrop ทางซ้ายเหรอ มึงว่ามันจะ snipe ไหม
กูว่า airdrop กูไม่เคยเจอสไน ดีสุดก็ได้แค่ยา เนี่ยเราไปเล่นตึกแนวพวกเนี้ย
ได้เออตึกกลางมีอ่ะ
เออ เนียนๆเลย
ตีผีเอานะ
อืม
ไอ้ดอกข้างๆเลยซ้ายมือ
เล่นปืนลายอะไรอ่ะเดี๋ยวกูเล่นลายเนี่ย
กูมีระเบิดสี่สี่ลูกว่ะไอ้กูขอนะมิก
สกาไหนไอ้ไหม
ปืนดีๆเก็บปืนดีๆไว้น่ะ
ไอ้ไหมไว้ ใครเล่น
ไม่เล่นตึกซ้ายเลยตึกนี้มันโดนขึ้นได้หลายทาง
มา ตึกกันขึ้นตึกกัน
ข้างหน้ามาแล้วนี่นี่นี่มาแล้วมา
ดักเลยดักดักทางขึ้น ดักทางขึ้นนี่บอกจอดขึ้นมาดี เออดักข้างบน
เนี่ยมันไม่โดดขึ้นนี่หรอ
ก็ดักในห้องคนนึงฝั่งคนนึง
มาแล้วมาเดินเดินมาแล้วเดินมาแล้ว
นิ่ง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 
คนฝั่งเลยโทร
รอรอรอ อย่าทูดูขวาบอลดูซ้ายนะดูดูทางนี้นะ
ได้ได้ได้
ผมดูฝั่งนี้อยู่
ถ้ามันมาทางบอลบอกนะ ถ้าจอร์จทางบอสจอร์จไม่มีจอร์จวิ่งสวนกันมานี่เลยนะ
อ่า ไอ้เหี้ยแม่งวิ่งเป็นมดเลยอะ
เฮ้ยเสียงมาแล้ว
มาแล้ว
เสียงมาแล้ว ขึ้นฝั่งกูอะโท
อ่ะ ไปยังยังยังตัวกล้ามตัวกล้าม สีฟ้าสีฟ้า รอกันรอกัน
เอ้ยมันพ้นว่ะ
รอกันรอกัน
เดินไปตึกนู้น
เนียนๆเลยนะ
ยินไหมครับ มาอีกแล้ว
เออ ต้องมีตัวขึ้นเดี๋ยวเชื่อกูเดี๋ยว
ไม่รู้ผมนอนรอแล้วตรงเนี้ย
ไอสัตว์นอนเดี๋ยวก็ติดเชื่อกู
อ่ารอไปเลย นั่งดีกว่าอย่านอนเลย จังหวะรู้โอ้โหจังหวะจังหวะ
อือ
อืมไอ้เหี้ย
บอกแล้วไอ้ดอกพีสเดย์
มึงไปเก็บกี่ครั้งมึงเคยเจอปะล่ะ
ไม่เคย
เออ
บอลหันมาดิหันมาดิ
ต้องให้คนอื่นเก็บ
เออ เฮ้ยอันนี้
มันตึกข้างๆเราอะ
ต้องให้คนอื่นเก็บถึงจะมีสไน
บอกเลยว่าปืนเนี้ยใกล้ๆนะ ขอใกล้ๆนะ
ไอ้เหี้ยเก่งมาจากไหนไอ้สัตว์เจอปืนนี้เข้าไปอ่ะ
damage เท่าไหร่ damage เท่าไหร่สามสี่เย็ดแม่
ร้อง แรงปืนกลแรงสุดอ่ะ
กูอยากให้หมอกมันเข้าเมืองเว้ย เนี่ยกูอยากให้มันเนี่ยกูอยากให้มันบีบเข้าตรงเนี้ยตรงเล่นตรงเต็นท์เนี่ยก็ได้
บอกเข้าตึกเนี่ย เออ ชิวเลยนะ
คนละสองแม็กสองแม็กสามคน
นอนเล่นยังไงให้มันจดจำเรา
ยังไงอ่ะ
<laughs> นี่ไง
มึงก็ยิงถ้ามันมึงเห็นตัวสุดท้ายมึงก็ยิงลากตั้งแต่มันไม่ออกมาจากประตูอะ
เออมึงดูชุดกู
เออ มันน่าจะปรับให้มันกระสุนมันตรงกว่านี้นะเอาจริงๆแล้ว
ตรงก็ไม่ต้องเล่นปืนที่อะไร
มึงว่ามันจะเห็นกูไหม ว่ามันไม่เห็นกูหรอก
กูว่า กูว่าเกินแต่เห็นอะเห็นตรงปีกมึงอะ
อันไหนสวยป่ะเอาเปล่าอันนี้สวยกว่านะ
เออ เอาให้เต็มที่
เฮ้ยอยู่ในวงว่ะ
เฮ้ย โอ้โหไอ้เหี้ย
เราออกตอนท้ายเลยแล้ววิ่งวิ่งลัดนี่นะขึ้นนี่
กูว่าไม่น่าจบโล่งว่ะกูว่าน่าจะจบเมืองนั่นแหละจบตึกอะ
นี่นี่นี่ มึงเห็นนี่ไหมว่าเนี่ยเราต้องเข้าตึกไอไออ้อมข้างหน้านี้เราเข้าตึกเนี้ยแล้วก็ขึ้นตรงเนินเนี้ยว่ามันจะอยู่บนเนินเนี้ย
เออได้เข้า
ถ้าไป ถ้าไปขาวๆไม่ได้หรอกโล่ง
อืมเข้าไปตึกตรงนั้นแล้วเข้าทางซอกเต็นท์อะ
นี่เป็นไงนักวางแผน
เหยียดเค ความจริงไม่เห็นเสียงปืนก็กวนวิ่งตามเสียงปืนทันที
ใส่โพลกับกิฟได้ไหมไอ้ปืนหาง
ไอ้ใส่ได้ใส่ได้ ใส่อยู่เนี่ย
แต่เราไม่มีไม่เป็นไร มันใส่ใส่ได้วะ
เสียงอะไรวะ
ไปไหนหมดวะเนี่ย
เชื่อดิมันก็ตุ๊บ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 โอ้โหพอกูมีปืนแล้วกูอยากยิงคอนเทนต์ไม่มีเลย
ไม่มีคนเดินมากูเลย
มีดักขึ้นมาไหม
เอ้ยหมอกยังไงก็ยังได้อะเนี่ยบอกเลย ดูดิ
เราดูวงต่อไปเลย
วงต่อไปกูว่ามันหุบไปทางนี้ว่ะ
ไปทางนั้นเราเหี้ยเลยนะเล่นปืนเนี่ยมึงจะเล่นปืนนี้สุดหรือเปล่าหรือจะเปลี่ยน
ถ้าถ้าลงก็เป็นปืนธรรมดาเลยเพราะกูมี วี Compact
ได้ได้
แต่กูอยากซัดกูอยากแบบให้มันมาสิบตัวเนี่ยขึ้นมาตรงนี้ให้หมดเลยอะ
สิบตัวเลยเหรอ
เออ
สองตีเดินเข้าไปเลย เฮ้ยมาแล้วข้ามผมข้ามผมข้ามผม
เฮ้ยฟังฟังฟัง
โดดขึ้นทางนั้นเปล่า
ใช่ใช่ใช่
ไปย่องไปย่อง
เดินมาแล้ว
กูช่วยดูจอก่อนนะ
มันกำลังจะกระโดด มันดู
บอลบอลดูทางนู้นก่อนนะ
ดูจอก่อน
รอซ้อนจอร์ดอีกทีนึงอะ
ได้ได้ได้กูรอปาดได้เต็มที่
ประมาณสามตัวพี่
ถ้ามึงถ้าฝั่งมึงเยอะบอกกูนะ
อ่า
มาแล้ว
สไนแตก
ไม่เอาไปได้ไหม ได้เสร็จแล้ว
ได้เสร็จแล้วใช่ไหม
อ่ะหนึ่งสองสาม
จอดจอดดู เลย
บอลบอลบอลมาเร็ว บอลลงมา
ตายตายไป
กระสุนเยอะจัด
เหี้ย
กูยิงกดเลยกูรอเลยสัสเอ้ย
มึงมึงไม่ได้ปล่อยเมาส์ใช่ไหมเนี่ย
มึงปล่อยมา
เฮ้ยเหี้ยบอกแล้วมันฟาร์มมาให้เหี้ย
ดูอยู่ แบบ
แล้วของดีๆนี่ด้วย
เฮ้ยพวกมึงไม่มียากันเลยเหรอไอ้พวกหา
ไอ้บอลมันเก็บไปหมดแล้ว
กระจอกว่ะ
ว่ามันน่าจะงงกันอยู่นะ
ยาไม่ยาก็ยังน้อยเลย
ยาวมันยังน้อยเลย
ปืนนี้แหละไอ้สัตว์กูต้องปืนนี้จนสุดจน
เออ ต้อง
อ่ะ
สุดอ่ะ
สุดทางเดินพี่
เอาให้สุดเกมเลยเหรอ
เออสุดเกมเลยถึงโล่งก็เล่นปืนนี้
มีคอมแพคปะล่ะมี
กูเอา
มีปืนอะไรมะ
กล้องอะไรมาเอาความแผกกูไป
มึงได้ปืนอะไรอ่ะ
กูเล่น red dot เอง
อ๋อโอเค
red dot กูเล่นได้อยู่
ไอ้พวกข้างหน้ามันผวาว่ะพี่ไอ้ตึกหน้าเลย
ไปทางขวาบอมบอมขวา
ไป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 
ขวาเหรอ
มึงต้องระยะระยะกลางอ่ะมึงต้อง mark แล้วยิงพร้อมกัน
นี่นี่นี่มันจะลังวิ่งมารอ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 แอบแอบแอบ
โอเคโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวกูปีกกันปีกกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจอร์ดมันเห็น จอร์ดมันเห็นจอร์ดละ
ไอ้จอมึงเห็นโอ้โหมึงไม่
มึงเห็น
มึงนั่งแบบตัวกระเป๋ามึงอ่ะมันมันใหญ่กว่าเสาเว้ย
อ๋อมันดู
มาแตะแต่จอร์ดมา
เป็นตู้คอนเนอร์นั่นน่ะ
ฝั่งนี้ เดินขึ้นเดินขึ้นเดินขึ้นตึกเดินขึ้นตึก
เนี่ยตึกนี้ตึกนี้
กระโดดลงจากตึก
ไปตึก
ถ้ามี
แตกวะกูเราไม่ไป แตกวะ
แล้ว
ทางขวาไอ้เสาเสาอ่ะเมืองเนี่ยเนี่ย
กี่ตัว
รู้ว่ะ เชี่ยสไน
ด้านบนรอด้านบนรอ
คอมแพคมีมีคอมแพค
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเล่นวี ทางซ้ายปะ
ซ้ายมีตัวนึงไกลๆซ้าย
เอาเอายิงเงี้ยปืนธรรมดายิงนะดีๆปืนดีๆ ไอ้ระเบิด อุ้ย
โอ้โหเยอะ
ชิบหาย
ไปเฮ้ย ได้เปล่า สามหนึ่งว่ะ
จอไม่ยิงอ่ะ
กระสุนหมด
มันยิงซ้ายช่วยกันอ่ะเมื่อกี้จะตายแล้ว
กระสุนหมดไอ้เหี้ยเอ้ย
มึงไปยิงอะไร
ก็บอก
บอกมันดิมันก็เป็นเหมือนเดิมอ่ะ
ก็รู้มึงบอกไปมันก็เหมือนเดิม
ก็ต้องบอกมันเรื่อยๆจนกว่ามันจะรำคาญกูอ่ะ
มันเคยรำคาญด้วยเหรอไม่ใช่ ไอ้จอร์จมึงเคยรำคาญถูกเหรอวะ
ไม่เคย
ตอนหน่อยนึง
สัตว์บางทีมันก็รำคาญมันก็ได้นะ
อ่ะโอเค
ไอ้เหี้ยถ้ามึงจะเล่นอย่างงี้ไอ้เหี้ยแบบไม่สนใจใครมึงก็ไปเล่นคนเดียวก็ได้ไอ้เหี้ย งั้นจะเล่นเรียกว่าเล่นเป็นทีมทำไมแล้วแม็กไม่พอเออไม่มีมึงบอกกูอ่ะกูจะได้ drop ให้ไอความจริงคือมันมีโหมดไว้ทุกอย่างแต่มึงไม่ขออ่ะ
อืม
ไม่มีคนนะตรงโกดังเนี่ย
ฝั่งหน้า ตาย
ตัวนึง
เรื่องเลยนะมึงอ่ะ
ไอตัวนี้ป่ะที่มันคมๆเนี่ย เข้าด้านหลังว่ะ
ใช่หรอวะ อยู่ตรงไหนอยู่ไหนมาร์กหน่อย
มันจะเข้าด้านหลังมันจะเข้าด้านหลังเห็นปะ หลังโกดัง
ตาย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 
โอเค
ตัวเดียวเหรอ
มันน่าจะสี่ป่ะ
โอเคมันออกแล้วมันออกแล้วมันออกแล้ว
โอเคหมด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 
จอร์จ
อะไรพี่
เฮ้ยไม่เสียงเข้มอยู่วะ
ฮะ
อ่าไม่มีอะไร
อะไรแล้วนะ
ใครกระสุนไม่พอบอกนะมีอยู่ห้าแม็กตอนนี้
กระสุนได้ละได้ละ
รอบนี้ธงน่าจะบีบไปตรงนี้แน่ๆเลยไปกลางๆเนี่ย
กลัวนะต้องหาปืนระยะไกลไว้มั้งไว้หน่อยมั้ง
มึงเล่นปืนอะไรเนี่ย
เล่นอาร์คอยู่
เอาไงไหมวะ
ไม่เอาว่ะกูอาร์คดีกว่าวะ
ไปฟาร์มเมืองล่างวะไปเมืองตึกเนี่ย
มันเตือ
เออของไม่มีแล้วข้างบนเนี่ย
ไปเดี๋ยว
ใครไม่พอบ้างแม็กมีมีอยู่นะแม็กสามสิบเนี่ย
จ้า
พอเล่นอยู่พอเล่นอยู่
คือไม่มีอ่ะ
นี่ก็ไม่มีต้องไปยิงเอาอะ
ไป
บางทีของทุกอย่างเราไม่สามารถแบบฟาร์มให้มันเต็มได้เลยอะมันต้องไปหายิงเอา
ไปเอาจากคนอื่นง่ายสุด
มาดิ
อืม จะไปเดินหยิบให้มันครบมันก็ไม่ได้อะ
เออ
เนี่ยไวกระบอก
ไม่มีไม่มีปืนบอกนะมีทีสามหกเลย
ปืนมีแม็กมีพออยู่
เอาแม็กอะไร
ไม่เอาไม่เอามีอยู่มีอยู่
จอร์จจอร์จมันเล่นได้เว้ยแต่มันไม่ค่อยรอบคอบเท่าไหร่เวลาเล่นอะ
กลางเลยว่ะ
แค่ drop drop อยู่ข้างตึกแล้วกันเรา
เหี้ยเหมือนกันนะเข้าตึกนี้แม่งเล่นต่อข้อตรงกลางอ่ะไอ้เหี้ยโล่งจัดๆทุกทางเลย
ขอรอ airdrop ได้ไหม
airdrop อ่ะ
ดอกปลอมหรือเปล่าไม่รู้
airdrop ปลอมหรือเปล่า <laughs> มันจะ drop จริงหรือเปล่า
เขาปลอมแน่
รอดูเครื่องบินอ่ะมาเปล่า
บางทีบินผ่านไม่ได้นะ
ถ้า เออนั่นแหละ
เข้าตึกใช่ไหม
มีคนมาในตึกกู
ไม่เห็นนะ
กูว่าตึกไม่น่าจะมีเกิดมั่งแหละ
เดี๋ยวจะรอ
รอเข้าพร้อมกัน
ไม่ใช่นั่นน่ะแม่ง วี เอส Compact ยิงหัวสองนัด ตัวนัดหนึ่งไม่ตายเลยวะงงมากเมื่อกี้
น่าจะมาโคแหละกูว่า
มาปั๊มยาทันเลย
น่าจะมาโคแหละ
แต่กูยิงแต่กูยิงซัดอยู่คนเดียวเลยตัวซ้ายไอชุดฟ้า
ผมยิงตายตัวหนึ่ง
เห็นอยู่ไอตัวบนเขาอะหมายถึงไอตัวซ้ายถ้ายิงตัวซ้ายหมดเหลือตัวหนึ่งจบเลยนะ
อ่า
ใช่
คน
ใครเอาซิกมั้ง มีซิกมือสองขายครับ
เอามาที่เอาฟอร์เวิร์ดเปล่า
ฮะ นี่
มีซิก
ไอเหี้ยโมฟินโคตรเยอะเลย
อันนี้ฟอร์เวิร์ด
เฮ้ยใครเจอหมวกเก็บหมวกให้สักใบดิพี่ยังไม่เจอหมวกเลยพี่
นี่ในเต็นท์นี่ บอลปะเราต้องไปขึ้นสะพานไอ้ขึ้นตึกเนี้ย
ไม่ต้องไป โห วง
เราไปขึ้นสะพาน
วงส้น วงส้นตีนมากไอ้สัตว์
เสี่ยงโดนดักสูงเลยวะเราเราวิ่งลากวงมากอะ แต่สังเกตว่าถ้าเราเล่นแบบไม่ฟาร์มเยอะนี่เราจะไม่ค่อยเสียดายอะไรเว้ยจะแบบตายก็เริ่มใหม่เลย
ก็ใช่
แต่ถ้าเราฟาร์มอิ่มๆแล้วเราไปเล่นตายเราจะแบบไม่คุ้มไง
ถ้าของ ถ้าของเต็มอ่ะโคตรเหี้ย เดี๋ยวฟาร์มนาน
ต้องไปขึ้น
ให้มันมาดม
ตึกลานจอดรถอ่ะแล้วก็ไปดักข้างบนอ่ะ
อืมให้มันมาดมศพเราสักวินึงแล้วก็มันก็วิ่งหนีเลย <laughs> แค่นั้นก็พอละ
ไม่มีดีเอ็กไม่มีเหี้ยอะไรเลย
เป็นเด็ดไว้ก่อน ยาใหญ่ยังไม่มีเลยเนี่ย
เออไม่มีเหี้ยอะไรมีมีดปะเคลียร์ผีนะ
ไม่มีไม่มีต่ออย่างเดียว
ทำไมไม่เจอสไนเลยวะ
ถอยได้ป่ะเพิ่ม
วิ่งวิ่ง
เราข้างในวัด
ล็อกให้อยู่ล็อก
กดกด
สะพาน
ล็อกให้อยู่ล็อกให้อยู่
รอดู
โอเคดักซ้ายแตก
แตกแตก
สวย
แตกข้างบนโอเค เคลียร์ตึกปะ
เฮ้ย
โอ้จะชุบกันนะรีบขึ้นนะ
กำลังวิ่งพี่
ออกแล้ว
เฮ้ยมัน
ขอยา
รีบ มันรีบดัน แทนที่มันจะดึงเพื่อนก่อน
อ๋อไม่ใช่เหรอ
เสร็จยังเก็บของตัวนี้แล้วไปแบ่งข้างล่างกันนะ
ไปไปไปเข้าตึกเลยเข้าตึกเลยเข้าตึกเลย
จอดจอดจอดขึ้นตึก
ไปตึกนู้นเหรอ
ลานจอดรถไง เข้าลานจอดรถก่อนเข้าไปขึ้นบันไดทางหน้าเลย
ให้ย้ายพอมั่ง
เบนเดตหน่อยเบนเดต
มาเอา พอน
โอเคไปไป เราต้องขึ้นตึกแล้วก็ไปรอตรงนั้นเลยปะ
ตรงสะพานโค้งอ่ะคิดว่าน่าจะสะพานโค้งอ่ะดีสุดนะ
น่ะ สวยนะ สะพานโค้ง
อ่าไปไป ตึกแม่งมีของเราตึกมันอยู่ขอบอีกแล้วอ่ะ
ยังไงก็ต้องวิ่งผ่านไอ้สะพานแตกอ่ะ
อ่าไปไปไป
มีคนมั้งวะ
มีคนวิ่งตามมาปะข้างล่าง
ผีผีผี
อ๋อ
ผีตามพี่ไป เกิดคนตามหลังมา
ห้าสิบหกสิบเจ็ดแม็กละไอ้แม็กสามสิบ
เยอะไปละ
เอ้าติดเชื้อเหี้ย
เอาเก็บของมันดีกว่า
มี forward kick อยู่อ่ะเพื่ออะไรพี่
ต้องใช้ฝือทู
อ่ะถามพี่โจ
มีคนนะไม่ต้องยิง
ตรงไหนตรงขวา
ที่กู mark อ่ะมีคนนะมันโดนมันโดนมันตึกยิง
ก็วิ่งไปเรื่อยๆก่อน
แล้วก็ตรงนี้อีกตัวนึง ที่กู mark อ่ะเอ้ยเราไปชนได้นะชนชนรอจังหวะมันจะขึ้นขึ้นบันไดอ่ะ
มันวิ่งเข้า
ยี่สิบแม็ก
มันยิงกูมานะ
นานจัดเลย ขอนอนช้ากัน
อืม ไม่มีน้ำวิ่งเหรอ
มี เอาไง มองมองเกมหน่อยมองเกมหน่อยจะจะตัดขึ้นตึกหรือ
ดัก
จะไปขวา
เขาเนี้ยสวย กูว่าเขาอะสวย แต่ใต้ด้านหน้าเรามีนะ
มีตัวหนึ่ง
มีนะ
สะพานเหรอ
เอ่อใต้สะพานอะ
มันวิ่งถอยกลับไปแล้วเมื่อกี้นี้
ไปแล้วใช่ไหม
ใช่
เขาเขาเนี้ยมาแตะกับกูได้สองคนไปแตะไว้สองคนก็ได้เขานี้ไป ได้สองคนเล่นนี่
ไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวตามท้ายไป เสียงเก็บเสียง
ตึกอยู่ตึกนี้อยู่นี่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 
อยู่ไหนวะ
เห็นแล้วแล้วมุมนี้มุมนี้ ชุดน้ำตาล
ตึกนี่
อยู่มุมซ้ายแล้วอยู่มุมซ้ายแล้ว
อยู่มุมซ้าย
เฮ้ยเราดักได้หมดเลยนะ
อืมมองไปไหน
วงขึ้นบน
โอเครอไอ้ตึกเนี่ยรอไอ้หาตึกเนี่ย
หัวเขา ผมรอผมรอต้นไม้แล้วกัน ถ้ามันโดดลงมา
ดักดักตรงนี้นะ
อ่าเข้าใจเข้าใจ
ดูดูดูฝั่งนี้ขึ้นอ่ะ
ดูดูขวาไว้หน่อย
กับดูบันไดบันไดหักอ่ะ
ขวาขวาวิ่งแล้ว
นี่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 มีตัวหนึ่ง
วิ่งอยู่
ขอตัวนี้ได้นะ
เอาบนเขายิงโดนยิง
วิ่งขึ้นไปช่วยพี่มงนะ
เล่นคู่กันนะเล่นคู่กันนะ
ดูบันไดหน่อยอ่าอ่า
บนสะพานนี้ตัวหนึ่ง
เอาเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวมันโอ้โหหลายทีมว่ะ
ถูมึงว่า
ต้องเคลียร์ตึกส้มๆนี่กัน
ไปขวาไปขวาเลยไปขวาเลยขึ้นไปพี่ตัน
มันนอกวง
เฮ้ยพี่มงเออ
ไอตัวนี้ไอตัวนี้เคาะได้ปะจอร์ด
หมดเลยอ่ะ
เอา
เอออย่าตายกันนะสองคนอ่ะ ตัวนี้เอาตัวนี้เอาตัวนี้
อ่ะหนึ่งสองสาม
สองสาม
แพ็ค
สวยมันยิงด้านล่างนะมันยิงด้านล่าง
เหลือใต้ตึกเหลือใต้ตึก ใต้สะพาน
ดูด้านล่างอันนี้หน่อย
ใต้สะพาน
ยาพอก่อน
ข้างล่างเหรอ มองให้อยู่
โอเค
มองดูไอ้ มาแล้วมาแล้ว
นี่นี่นี่
ใต้สะพานมีตัวหนึ่ง
ล็อกไว้ล็อกไว้ใจเย็น
ชุดดำชุดดำตัวนึง
เดินออกขวาไปชุดดำชุดดำ หน้ากากแดง
ไอ้ตึกโดดลงยางทู
ไม่เห็นไม่เห็น
ยังไม่เห็น
โอเค
ดูใต้สะพานเลยบอลเดี๋ยวดูตึกให้
โอเคตัวนั้น
มองอยู่ใต้สะพาน
ดักขาดไปแล้วนะ อยู่ฝั่งนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ เนี่ยเหลือสองตัวนี้แหละ
ออกมาแล้ว
ชุดดำแตกยัง
ชุดดำตายแล้วเหลือตึก
แตกแล้วแตกแล้วใต้ใต้นี้แตก
เหลือตึก
เดี๋ยวใต้สะพานนี้ใต้สะพานนี้
ใต้สะพานวิ่งออกมานี่ไงพี่ตัวนี้แหละ
ตรงนี้เปล่า
เหลือตึกไม่ใช่เหรอตัวนึง
ว่าเหมือนเห็นตรงนี้สอง
มองนี่ใครอยู่สว่างสว่าง
ไม่เห็นนะ
ไม่เห็นนะพี่
ตั้งถอยตามวงมองให้อยู่
ไอตัวสีขาวอะตึก
ยอมตายวงแน่เลยวะ
เราถอยออกไปดูหน่อย
โดนกูโดนวะ
โดนยิงเหรอ
เออ
หน้าอยู่ข้างบน
ไอ้เหี้ยกูหาไม่เจอ มันเก็บเสียงอ่ะกูหาตัวไม่เจอว่ะระวังนะ ไม่ต้องดึงกูเล่นไปเลย
ระวังหลังพี่
อ๋อต้นไม้ตัวใหญ่
เฮ้ยไอ้อยู่ในพุ่ม อยู่ในพุ่มเปล่า
อ๋อข้างหลัง
พุ่มพุ่มพุ่มด้านหน้า อยู่ในพุ่มเลย
ต้นไม้มา
ต้นไม้เนี่ยแหละ พุ่มในพุ่มในพุ่มยิงเลย
พุ่ม
ยิงเลยยิงกาดพุ่มเลย
เคาะ
จะแตกแล้วเนี่ย โอ้เหนื่อยชิบหายเลยเหนื่อยมาก
ไอ้เหี้ยมันอ้อมมาตอนไหนวะเธอ
ตัว